ไอ้ปัญญาต่ำไอ้ปัญญาทรามไอ้พุทธโง่โง่แล้วอาตมาจะไปทำทำไมถ้าคนพุทธยังโง่เขลาเบาปัญญาอยู่ขนาดนี้ถ้าชาวพุทธกับมุสลิมและคริสต์มันรบกันแบบเวียดนามอาตมานี่แหละจะไปยืนที่กำแพงวัดพระแก้วและเผาตัวเองให้ดูช่องสามนี่แหละคือตัวสร้างความแตกแยกแตกร้าวอย่างโน้นอย่างนี้น่าสมเพชชาวพุทธเราเนาะเบียร์คนตื่นธรรมที่บอกว่า ทุกคนมันต้องมีจริยธรรมแต่คำสอนไม่ให้รู้รักในประเพณีต่างๆสื่อน่ะมันจะเป็นการนำเสนอถ้าไร้จรรยาบรรณก็เสนอแต่สิ่งชั่วๆเพื่อมอมเมาทำให้เกิดความวุ่นวายขึ้นในประเทศชาติ
โอ้ก็ต้องเรียกได้ว่าเดือดมากเลยนะครับผมพระลูกตถาคตนะครับจากกระแสของอาจารย์เบียร์คนตื่นธรรมเองนะครับก็ได้มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์เป็นอย่างมากเลยครับไม่ว่าจะจากประชาชนเองนะครับจากพระสงฆ์เองนะครับซึ่งพระลูกตถาคตเองนะครับก็เป็นอีกหนึ่งท่านนะครับที่ได้มีการกล่าวถึงอาจารย์เบียร์คนตื่นธรรมเช่นกันนะครับคลิปนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับผมว่าเป็นการเตือนสติชาวพุทธนะครับหรือว่าฟาดชาวพุทธแบบเดือดๆนะครับเดี๋ยวเข้าไปชมคลิปจากพระลูกตถาคตครับผมนมัสการครับท่าน
ชาวพุทธเราเนี่ยมันโง่เขลาเบาปัญญา ไปมองแค่ปีนต้นไม้ทำไมไม่มองถึงที่ท่านเอาหนังสือไปยื่นถามนายก ว่าเหตุอันใด ไปมองแค่ปีนต้นไม้ ถ้าอาตมาพูดหยาบๆหน่อยท่านลงทุนทำผิดพระวินัยเล็กๆน้อยๆก็ไม่ใช่เพื่อปกป้องศาสนาไว้ให้พวกเองเหรอไอ้โง่ นะไอ้ปัญญาต่ำไอ้ปัญญาทรามไอ้พุทธโง่โง่ เนี่ยคือสิ่ง ที่ อยากพูดนะ <laughs> พูดไปยิ้มไปอะไรนะคือไม่รู้ความหมายไปดูแต่สิ่งเหล่านี้ เอ้าถ้าเกิดว่าอาตมา เห็นว่ามีภัยในพระพุทธศาสนาอาตมาไปเผาตัวตายมรณภาพอยู่หน้าวัดพระแก้ว ข่าวไปลงอ่ะ ก็ไปด่าอาตมาอีกเลย ว่าโง่ไปเผาอย่างโน้นอย่างนี้อย่างนั้น แล้วอาตมาจะไปทำทำไมถ้าคนพุทธยังโง่เขลาเบาปัญญาอยู่ขนาดนี้ อาตมาตั้งเป้าไว้จริงๆนะถ้าประเทศไทยเกิดศึกสงครามศาสนาขึ้นใจกลางกรุงเทพ อาตมานี่แหละ ถ้าชาวพุทธกับมุสลิมและคริสต์มันรบกันแบบเวียดนามอาตมานี่แหละจะไปยืนที่กำแพงวัดพระแก้วและเผาตัวเองให้ดู เผาให้มันชาวพุทธมันหายโง่บ้างนะแต่ไม่รู้ว่าพอเขาข่าวอยู่ในมือเขาว่าเขาโจมตีแล้วมาด่าลูกกระตาก็ต่อหรือเปล่าไม่รู้ช่างมันเลยถึงตอนนั้นน่ะคือ มรณภาพหรือตายไปแล้วก็ช่างมันถ้ามันยังมืดมนก็มันมืดต่อไหม ช่องสามนี่แหละคือตัวสร้างความแตกแยกแตกร้าวอย่างโน้นอย่างนี้ แต่ชาวพุทธเรานี่คือฟังแล้วเอามันไงคนไทยฟังแค่เอามันนะไม่ได้เอาเนื้อหาสาระศาสนาคริสต์กับอิสลามนี่คำสอนน่ะบางอย่างนี่ไปด้วยกันนะบอกให้เสียก่อนนะแต่ที่เขาไม่ถูกกันคือไม่ถูกกับโน่นแหละกับยิวเท่านั้นเองนะ แล้วชาวพุทธเรานี่ลองคิดดูว่าถ้าเกิดว่า ยัง ไม่รู้อิโนอิเนนะต่อไปลูกหลานที่ถูกกล่อมเกลาถูกชักชวนเข้าไปในศาสนาแห่งการกิเลส ต่อไปในอนาคต แล้วเขาไปเรียนคำสอนของอิสลามเกี่ยวกับว่าผู้ใดปฏิเสธศรัทธาให้ฆ่าเสียจะได้บุญจะได้ไปอยู่กับพระเจ้านั่นแหละอนาคตลูกหลานจะกลับมาตัดคอพ่อแม่เองคอยดูดิไม่เชื่อกรรมของชาวพุทธนี่เขาทำเพื่อวางแผนให้เด็กพุทธกลับมาฆ่าคนพุทธ นี่เรื่องจริงนะ บอกให้ แม้แต่คำสอนที่ขัดต่อหลัก กฎหมายในราชอาณาจักรไทยรัฐธรรมนูญไทย ไม่มีใครสามารถจัดการได้ ลองคิดดู ทั้งที่รัฐธรรมนูญมาตรา31ก็เขียนไว้แล้ว นะ สิทธิในการนับถือศาสนาหรือปฏิบัติตามความเชื่อ ของตนจะต้องไม่ขัดต่อหน้าที่ศีลธรรมอันดีงาม ไม่เหมือนคนตื่นธรรมมาแหละบอกให้พวกที่ติดตามคนตื่นธรรมนั่นกำลังพาให้พ้นจากเขาเรียกว่า ประเพณีหรือวิถีความเป็นพุทธโดยเฉพาะลูกหลานที่เขาได้ติดตามอะไรเงี้ย เขาจะไปตามแรงกิเลสเนี่ยไม่ใช่ว่า ธรรมะนี่ถ้าไม่ปฏิบัติให้ถึง ในคำว่ารูปธรรมนามธรรมจริงตามอาการจริงไม่มีทางพ้นนรกได้บอกให้ซะก่อน แต่อาตมาเนี่ยมองดูแล้วเนี่ยโอ้น่าสมเพชชาวพุทธเราเนาะ จริงๆแล้วบางคนบอกโอ้ พระสงฆ์ไม่ได้เทศอย่างโน้นอย่างนี้โอ้ยเราจัดงานปฏิบัติธรรมมันยังไม่เข้าวัดเลย <laughs> จริงไหม จัดงานปฏิบัติธรรม9 วัน 10 วัน ที่จะมานั่งฟังธรรมมานั่งสมาธิอะไรไม่ค่อยมีหรอกพวกเนี้ย เพราะอะไรอ่ะมันไม่ได้มาขัดเกลากิเลสแต่พอไปเจอธรรมะที่ส่งเสริมไปในทางให้ออกจากจริยธรรม กลับกลายเป็นสิ่งที่ ให้ออกจากอริยธรรมจริยธรรมต่างๆมันก็เอาสิเพราะคำว่าออกจากจริยธรรม นะ เป็นศีลธรรมพวกเนี้ยมันก็พาไปสู่ทางอะไรทางมอมเมาด้วยกิเลสไงคิดอย่างเช่น ยกตัวอย่างหน่อยก็แล้วกันท่านพระครูปลัดธีระนะ ถ้าไม่ ไปออกรายการ ในวันนั้นน่ะนะที่เขารุม3 ต่อ 1และเขาเป็นฆราวาสด้วยเขาพูดแบบไม่เกรงใจด้วย ถ้าไม่ไปออกนะ เครดิต ที่ท่านถูกทำร้ายที่ช่อง3จะเป็นเครดิตที่ทำให้ชาวพุทธเห็น บุคคลที่อยู่เบื้องหลังมากมาย ปล่อยไปสักเดือนสองเดือนนี่จะชาวพุทธจะเห็นโอ้จริงๆพระนี่โดนทำร้ายโดนทำร้าย ถึงจะเขาไม่ได้ไปเพื่อเป็นการประท้วงใครเขาไปยื่นหนังสืออะไรถึงข่าวออกมาอย่างไรก็แล้วแต่ ออกมากเท่าไหร่คนจะมองเห็นว่าขนาดกับพระยังทำร้ายได้แต่ท่านนั้นไปออกรายการที่ให้เขาล้อมโต๊ะ3 รุม 1 3 รุม 1ก็เลยกลายเป็น สิ่งที่ทำมาถูกด้อยค่าด้วยตัวเอง <laughs> แต่ก็ไม่เป็นไรหรอกนะหัวใจเป็นนักสู้นะแต่บางทีสู้แบบ พลาดไปบ้างอะไรไปบ้างนะเหมือน เปีย คนตื่นธรรม ที่ออกมาพูดอะบางช่วงเห็นไหม บาง ช่วงที่พูดอะ อะไรทุกอย่างต้องอยู่ด้วยจริยธรรมการพูดของเขาอะทำให้ออกจากจริยธรรมนั้นนะคำว่าจริยธรรมจริงๆอะ มันเป็นคำของอิสลามที่เขาดัดแปลงมาใช้คำว่าจริยธรรม ถ้าของพุทธจริงๆเขาเรียกว่าศีลธรรม แต่คำนี้ถูกกลืนเข้ามาจนเอามาใช้ในการ นักเรียนเข้าค่ายก็ไปปฏิบัติจริยธรรม จริงๆอ่ะคือจริงๆต้องใช้คำว่าศีลธรรมนู่นนะ <laughs> ทีนี้คำสอนของ เบียร์คนตื่นธรรมที่บอกว่า ทุกคนมันต้องมีจริยธรรมแต่คำสอน ไม่ให้ รู้รักในประเพณีต่างๆและจริยธรรมมันมาจาก จริยธรรมน่ะมันมาจากการประพฤติตนหนึ่ง นะประพฤติตนหนึ่งมาควบคู่กับประเพณีปฏิบัติหนึ่งคนพุทธมันโง่จริงๆนั่นแหละไปควังก็ควังไม่รู้เรื่อง คนพุทธนี่ถ้าให้ทำลายกันเองอะสู้ตาย สู้ไม่ถอยพวกนี้อะนะ ตายไม่ได้เจอพระ <laughs> บางคนโอ้ย มาปฏิบัติตนเองก่อนเถอะอย่างโน้นอย่างนี้โอ้เที่ยวสอนอาตมาพวกนี้ตายไม่ใช่ได้เจอพระนะตายแบบหาศพไม่เจอ ไม่รู้ศพไปอยู่ไหนอะไรเงี้ยไม่ได้สวดไม่ได้เข้าตามศาสนาเลย <laughs> ต้องด่ามันอย่างเงี้ยด่ามันหนักๆเพราะ สื่อน่ะมันจะเป็นการนำเสนอถ้าไร้จรรยาบรรณก็เสนอแต่สิ่งชั่วๆเพื่อมอมเมาทำให้เกิดความวุ่นวายขึ้นในประเทศชาติ และอาจจะส่งผลไปสู่การทำให้เกิดการล้มสถาบันต่างๆก็ด้วย พวกสมาชิกคนตื่นธรรมอะไรมีแต่ก้าวร้าวทั้งนั้นแหละ นะความธรรมตื่นธรรมแล้วใจมันไม่ตื่นอ่ะ นะใจมันตื่นกิเลสขึ้นมามันก็เลย มีแต่พฤติกรรมก้าวร้าวทั้งนั้นแหละด้วยดี แต่ชาวพุทธแบบนี้มันโง่กว่าควายดิ <laughs> มันเห็นหนองน้ำกันนะแต่ร้อนๆอ่ะมันยังยืนตากอยู่นั่นแหละนะฮะ ไม่เกิน10 ปีเราจะได้เห็น อย่างมหันต์คือเด็กพุทธจะกลับมาฆ่าพ่อฆ่าแม่ฆ่าพี่ฆ่าน้อง คอยดูไม่เชื่อตอนนี้เริ่มมีแล้วไม่เห็นเหรอ เริ่มมีพฤติกรรมแปลกๆแล้ว <laughs> นั่นแหละ เราจะได้เห็นหรอก เวรกรรมเพราะการปล่อยวาง นะ การปล่อยวางคือกรรมชนิดหนึ่ง คือปล่อยวางแบบมิจฉาทิฏฐิมันก็เลยได้กรรมมาเต็มๆต่อไปในอนาคต มองให้ลึกบ้างนะเราอย่ามองผิวเผิน นะพวกนี้มันมีทั้งหน่วยก่อการร้ายมีทั้งหน่วยอะไรต่ออะไรเหมือนที่ไอ้พวกกลุ่มมุสลิมอะ ที่แอบแฝงว่าเป็นพุทธเป็นพุทธที่ไปร่วมกับหมอปลาพวกเนี้ยไอ้นั่นเขาเรียกว่ากลุ่มหมายทำดีคือไปทำเพื่อให้คนศรัทธาทำให้คนเชื่อถือ เขาเรียกว่ากลุ่มหมายทำดีมันมีหลายกลุ่มไม่ใช่เหรอ เราแยกแยะไม่เป็นหรอก